ชาวศุกร์คะวันนี้พลังงานของคุณ เป็นเหมือนคนที่มองโลกเป็นสีชมพูเลยอะไรก็ทำเป็นในลักษณะของ happy มีความสุขนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน วันนี้ต้องพักการใช้จ่ายเงินได้แล้ว ความรักเป็นสีชมพู แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินซื้อความรัก ไม่ต้องใช้เงินซื้ออะไรนะ เป็นช่วงหยุดพักการใช้เงินมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องการงาน คุณเป็นคนที่ไม่กระจายอำนาจรวมศูนย์ไว้ที่ตัวคุณเองทุกอย่างนะ คุณจะเหนื่อยอะไรอย่างนี้ได้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยมันดีจริงๆ วันนี้อันดับหนึ่งของเรื่องความรักคือชาวศุกร์นั่นเอง ก็ขอให้ชาวศุกร์แฮปปี้ในเรื่องความรัก ไปไหนกับแฟนไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะคะ บริหารการเงินดีๆนะ เพราะใช้เกินตัวไปเยอะแล้วนะจ๊ะ